โอเคครับก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มี จี้กิจกรรมมาใหม่นะเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรอ่าเป็นแบตเตอรี่ นะครับผม ก็รู้สึกเข้าไปอ่านดูอีเวนต์นี้ไม่มีรับประกันนะก็คือให้รวมหาอย่างเดียว คือผมจะลองทำอีเวนต์รวมหาให้ดูก่อนคร่าวๆนะว่าได้อะไรมั่งนะครับ คือข้อ จี้เนี่ยค่อนข้างยากด้วยเพราะว่า คือมันต้องรวมหาอย่างเดียวนะไม่มีแบบว่าอ่าหาให้จี้กิจกรรมทั้งหมดแล้วมาแลกเนี่ยไม่มีนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อน อ่าไม่มีครับไม่มีก็คือ ให้รวมหาอย่างเดียวครับ เปอร์เซ็นต์ของมันก็อ่า skill ของมันก็คือเมื่อตกไปยัง landmark ของตัวเองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายตรงข้าม ภายในแถวนะครับก็คือเป็นของไวคารัสไวคารัสดีๆเองแล้วก็เสร็จอ่ามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกอ่ากักขังแต่ถ้าเป็นไวคารัสเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่อันนี้ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จี้นี้บอกว่าต้องมีแน่นอนนะครับผมก็ หายังไงก็คือเอาจี้ชิ้นส่วนแม่เหล็กเนี่ย A มารวมกับจี้อะไรก็ได้ก็จะได้เป็น ตัวจี้ด้านล่างนะส่วนถ้าเราอยากได้เป็นแสงเนี่ยเราก็ เอาชิ้นส่วนแบตเตอรี่นะมารวมกับจี้อะไรก็ได้นะเราก็จะได้แสง แสงที่อยู่ด้านล่างนะก็คือ บอกตรงๆว่า เอาอะไรคืออีเวนต์นี้มันก็ดีอย่างนะคือถ้าเราได้ ชิ้นส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเราก็มารวมหาแสงส่วนถ้าเราเปิดได้ชิ้นส่วนแม่เหล็กเนี่ยเราก็ไปสุ่มหาตัว จี เอ นะคือเราไม่ต้องคิดมากเลยอีเวนต์นี้สุ่มแม่งไปเถอะ แต่ถามว่าน่าจะออกยากนะอันนี้ช่างมัน เปิดทิ้งไปก่อน โอเค จะทำให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าอ่าก็บอกตรงๆว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็ ทำให้ดูก่อนสัก อาจจะรวมให้ดูสักคู่สองคู่นะเพราะว่าเดี๋ยวส่วนตัวเดี๋ยวผมไปหาทำเอาที่หลังเนาะ ทีนี้ต้องต้องมีแน่นอน นี่ลากสมบัติได้ ทีนี้ต้องมีต้องมีคือบอกตรงๆเลยว่าต้องมีเพราะว่าดูดแล้วขังนี่โหดมากผมบอกเลย อ่า ครบยังน่าจะหมดแล้วอ่า ผมไม่แน่ใจว่าออกยากกันหรือเปล่านะ เอบวกไม่เปิดครับ ที่น่าจะออกยากนะที่กิจกรรมเนี่ยเพราะว่า คือ เอาอะไรไปรวมก็ได้ของกิจกรรมหมดอะครับได้แสงด้วย เอามาอันนึงแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเป็น A บวกอะ ทำไมในกิจกรรมมันเขียนเป็น S วะ เฮ้ยในกิจกรรมมันเขียนเป็น A ล่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ทำไมเปิดมาแล้วไม่ได้ A บวก อ๋อ ชิ้นส่วนแบตเตอรี่ A บวกจะรวมได้แสง สุดยอดครับผม เท่ากับอันนี้ผมได้แสงฟรีๆแล้วอันหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้อยากได้แสงเท่าไหร่นะอยาก จริงๆแค่อยากได้แสงก็เป็นแสงป้องกันแล้วกัน โอเค ถ้างั้นก็อัปเกรดไปเลยครับผม ก็เล่นแบบ เร่งรัดให้ดูเนาะ โอเคแล้วก็ก็คือเราสามารถรวมกับจี้อะไรก็ได้นะ อ่า มารวมมายังไง เอาแสง double อืมไอ้นี่อย่างแสงเหี้ยที่สุดในทั้งหมดสี่แสงเลยนะ โอเคมา ไม่ออกเลยครับผม คิดว่าจี้เนี่ยน่าจะหายากอยู่แหละเพราะว่าอ่าไหนพอได้แล้วมันต้องอ่าได้มาแล้วคือได้มาเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาสุ่มอีกอ่ะ ขอสักสองอันแล้วกัน อ้าว แบตเตอรี่มาว่ะ โอเค ก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ล้างผลาญนะ คือเราเสียทั้ง เสียทั้งทองเสียทั้งจี้ อีเวนต์แม่งเป็นอีเวนต์ล้างผลาญดีๆนี่เองนะอีเวนต์นี้ แต่ผมบอกเลยจี้นี้ยังไงก็ต้องเอานะยังไงก็ต้องมีเดี๋ยวผมค่อยไปนั่งหาที่หลังแล้วกัน นะครับผมยังไงอ่าจะพยายามหามาให้ได้ คือบอกตรงๆกูอยากได้ ก็กูอยากได้อะ มา โอเค ไปก่อนนะ ส่วนพวกนี้ รวมไปก่อนครับผมให้ดูก่อน เอานี้ก่อนแสงค่อยว่ากันนะ เอ้า เฮ้ย จริงดิ <laughs> ปิดไปแล้วเว้ย โอเค ปิดเว้นง่ายอย่างนี้ดิโถเอ้ย หมดไปเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเพชรได้มั้ง ฮ่อสุดยอดครับผม ไม่มีอะไรดีเท่านี้ไปฝ่าแล้วโอ้สุดยอดเลยซาร่า โอเคครับก็เอาไว้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วกันนะแต่วันนี้อาจจะช้าหน่อยแต่รีวิวแน่นอน โอ้โหอีเวนต์นี้แม่งอวยโคตรๆเลยน่าเป็นไงนี่โอ้โหยังมีแบตเตอรี่อีกอันนึงโอ้โหโม้หน่อยโม้หน่อย โอเคครับก็เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าเดี๋ยวถ้าใครไม่มีเพชรเนี่ยก็ ผมแนะนำนะครับแต่บอกตามตรงนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ดันเพชรนะครับอันนี้ผมแนะนำช่องทางให้ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ใช้บริการหรอกแต่ผมรับประกันได้ว่าร้านเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าจะมีบางคนหาอ่าจากทำคลิปที่แล้วเนี่ยมีบางคนหาว่าอ่ามึงดันเพชรหรือเปล่า กูถามหน่อยเหอะเพชรกูเจ็ดหมื่นเนี่ยกูต้องดันไหมเนี่ย กูดันเพชรไปเพื่อนะครับคือสำหรับใครที่ต้องการจี้อีเวนต์เนี่ยแต่ว่า ไม่มี ผมแนะนำร้านดันเพชรให้นะครับก็ติดต่อกับอ่าลิงก์ตามคลิปได้เลยส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเนี่ยก็อันนั้นเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ add คือเข้ากลุ่มโดยตรงนะครับไม่จำเป็นต้อง add ตัวอ่าไม่จำเป็นคือลิงก์ดันเพชรกับลิงก์คน add เข้ากลุ่มเนี่ยจะเป็นคนละลิงก์กันนะถ้าผมแนะนำอย่ากดมั่วนะครับผมเพราะว่าเอ่อบางทีคนดันเพชรเนี่ยเขาก็งานยุ่งๆเนาะ โอเค ก็จบไปแค่นี้นะครับผมยังไงแม่โอ้โหแม่งอวยโคตรเลย เอาไว้โอกาสหน้าครับผมเดี๋ยวยังไงรีวิวให้ดูแน่นอน เอาไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ